สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆเลยนะคะ ตีห้ากว่าๆนี่ อากาศเย็นสบายท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ พาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปทุ่งนารวงทองแห่งนี้ก็จะกลายเป็น ทุ่งนาที่มีแต่ซางข้าวนะคะ ในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้ น้องวัวควายก็จะออกมาหากินนะคะ อยากจะจำภาพบรรยากาศ ช่วงนี้เอาไว้นะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วก็จะแวะไปบ้านคุณยายนะคะ ไปรับคุณยายไปวัด
ขอให้พี่น้องประชาชน
และนี่คือหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกคนกำลังหาอาหารเช้าจากรถ
รักษาสุขภาพ จากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงครับ
พุ่มพวงนะคะ เดี๋ยวก็จะแวะไปบ้านคุณยายเพื่อรับคุณยายไปวัดนะคะ
เกินแต่ว่ามือหนึ่งครับมีทั้งสาม ฤดูบางมือนะครับบางมือก็สองฤดูบางมือยังบ่เว้นร้อนครับ เข้าพักผ่อนเข้านอนหลับครับ อากาศอาจเย็นลง
และนี่ก็คือบ้านของคุณแม่นะคะ ซึ่งว่าจะมารับคุณแม่ไปวัด
อบอุ่นครับบ่ถอดเสื้อนอนนะครับ
มาเยี่ยมคุณยายนะคะ คุณยายไปวัด คุณยายไปวัดหรอบ่
ต้องรักษา
มาช้าไปนิดเดียวนะคะ คุณยายไปวัดซะแล้ว หลานสาวบอก
เฮ็ดให้บ่ขาดโอกาสในการทำมาหากินหรือว่าการ
ก็เลยขับตามไปดูค่ะ
หาเงินหาทองครับมาเลี้ยงมาจุนเจือครอบครัวบางท่านบาง
คุณยายไปถึงวัดเรียบร้อยนะคะ ก็เลยขับมาเลาะเล่นไปหาพี่สาว แล้วก็แวะมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ ที่อยู่ข้างๆหมู่บ้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของ แถวหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะคะ หลังจากลัดเลาะชมบรรยากาศเสร็จเราก็จะกลับโคกหนองนาของเรานะคะ
ตั้งหมู่ที่สองตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนำโดยท่าน
Come on down. Sand, come on. พอสายๆนะคะ หลานชายก็เอารถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวเหนียวดำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีญาติพี่น้องมา ช่วย เกี่ยวข้าวให้เราด้วย
ไหนปะหรอ
แล้วก็มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่เรา
ยายยังกินเบิดบ่ได้ขึ้นข้าวเสร็จนะคะ ก็มากินข้าวด้วยกัน
กินข้าวเที่ยงกัน ซึ่งเป็นวิถีที่มีความสุขมากๆนะคะ ใน ชนบทของเรา
เดี๋ยวสิไปหาพาไปหาลักจอบ
ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้บางได้เข้าไปไปหาลักจอบกินข้าวเขา
เออว่าไปว่าตายน้ำตายมันบ่
บ่ฮู้กัน
ฮะ โอ้
เห็นหน้านะ